โอ้ย
ขี้ไล่คักอยู่เด้
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับพบกับช่องย่าศรีกินแซ่บครับ
สวัสดีครับมาละ สวัสดีครับคุณย่านี่
ดูวันนี้ใครมานะ น้องอะไรนะ น้องตาต้าใช่ไหมเนี่ย หนูมากินอะไรลูก มากินอะไรครับ เออ
อย่าบอกเด้อ
อย่าบอกเด้อ หนูมากินก๋วยเตี๋ยว
ได้กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ลูกค้า VIP ร้านย่าศรีกินแซ่บเออเอากินเยอะๆกินเยอะๆบอกเอาหมูเยอะๆนะ เอาเนื้อเยอะๆ
เพิ่มลูกน้องก็บ่ได้
โอ้โหนายกินน่าอร่อยมากเลยครับ เออวันนั้นมาเลยถามจะเปิดดูตัวเองหรือยัง <laughs> ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวกลับไปผมจะไปเปิดครับ คุยเก่งมากอร่อยไหมลูก อร่อยเนาะ เอามองหน้ามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าร้านนี้อร่อยไหม อร่อยไหม
เมื่อละหมา
ก็โดนนั่นละวะ
เบิ้งเบิ้งมันจะกิน
โอ้ดูต้ากินเหรอเออไหนดูต้ากิน
ถามมันมาก็ได้ไปขายของหาเงิน
โอ้ยจะหมดแล้วเหลือแต่เนื้อหมูเก่งมากเก่งมากเลย เนี่ย บอกเอาหมูเยอะๆนะครับ ผมอยากกินเนื้อหมูเยอะๆครับอย่าไปตามใจนายนายต้องกินให้หมดด้วยนะ สัญญาแล้วนะว่าต้องกินหมดนะเออ เล่นไปกินไปเล่นไป
เห็นลูกหลานกิน
ตัวเล็กๆเล่นเกมเก่งมากเลยนี่ พูดไทยหรือยังไปโรงเรียนฮะ
มันกินเม็ดเด่น
บอกภาษาไทยหรือยังไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนพูดไทยบ่เป็น
เอ้ย
เด็กน้อยอีหยังเว้าไทยบ่เป็น
บ่ยอมบอกไทย ผมไม่พูดผมสิบอกภาษาอีสานผมสิบอกลาวจี
ไป โรงเรียนบุญพร้อม
ได้จะกินหมูให้หมด
เออกินเยอะๆจะได้ตัวไวๆจะได้
ไปโรงเรียนบุญพร้อมแต่ปีเคิงหมดเลย
มีกำลัง เลี้ยงคุณยายคุณย่า อร่อยมากเลย
เอาไหมค่ะ
เออจ่ายตังค์ด้วย <laughs>
เออบ่มีเสียง
<laughs> เด็กน้อยเด็ก ชาเขียวกาแฟ เอาเนสหรือว่าโบราณลูก
อ่าหนึ่ง
เอายังลูก กะเพราไก่นะลูกเนาะแป๊บนึงนะครับ
เอาโบราณครับ
เอาโบราณนะลูกครับผม เอาแป๊บนึงนะครับ ชาเขียวค่ะ ครับผม กินหมดแล้วเก่งมากเลยครับ น้องตาต้าบอกกินหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนครับ ครับผม ครับผมวางไว้เลยลูกมา มานี่ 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 เฮ้ยเนาะ คักแน่ คักแน่ คักแน่เนาะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่กับย่าศรีกินแซ่บจ้า